ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร อุตุเตือนฉบับที่ 2 ฝนเพิ่มด่วนพายุทวีกำลังไซโคลนกระทบแน่ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุออกประกาศแจ้งเตือน ลักษณะอากาศพายุไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอล โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ 20-22 มีนาคม 2565 เป็นฉบับที่ 2 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2565 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนแล้วในขณะนี้ หรืออยู่ที่ลาติจูด 10.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 92.5 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ 21-22 มีนาคม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ 21-22 มีนาคม จะส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงประมาณ 3 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ 22 มีนาคม 2565 ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับห่างไกลจากโควิด ขอบคุณและสวัสดีครับ